สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำสูตรพอกหน้าสูตรหน้าขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดความหมองคล้ำบนใบหน้าและยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราจะใช้มะละกอนะคะให้ใช้มะละกอสุกนะคะสุกกว่านี้ก็ยิ่งดีเลยนะคะในส่วนของมะละกอเขาจะมีเอนไซม์หลายชนิดเลยนะคะแล้วก็มีวิตามินซีช่วยปกป้องการทำลายอีลาสตินของผิวเรานะคะและยังให้ช่วยให้คอลลาเจนใต้ผิวของเรา ทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ ผิวหนังของเรานะคะ แล้วก็ยังช่วยให้เราไม่มีตีนกาด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสให้เรานำมะละกอไปขูดหรือไปบดหรือไปปั่นยังไงก็ได้นะคะเราจะเอาเฉพาะเนื้อของมะละกอนะคะเราจะใช้เนื้อของมะละกออยู่ที่ประมาณ 2-3 ช้อนชาหรือแล้วแต่ใครใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน มะละกอนะคะที่เราไปบดออกมาแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณ2ช้อนชาเนาะ หลังจากนั้น นี่เลยนะคะตัวต่อไปคือโยเกิร์ตนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะทำให้หน้าของเราใสมากๆเลยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเราก็จะใช้ 1-2 ช้อนชานะคะ มาผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะอย่าทำเหลวเกินไปอย่าทำข้นเกินไปนะคะเรามาพอกกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะทุกคน พอกไปเลยค่ะ สูตรนี้ทำให้หน้าขาวไวมากๆเลยนะคะหน้าขาวชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ใครทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยหน้าขาวไวมากๆเลยนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงมากเลยนะคะ ถ้าทำใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ นี่ค่ะเราทำแบบนี้แล้วเราก็พอกทิ้งไว้ 15-20 นาทีหรือแล้วแต่เรามีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนหน้าตาที่ไปล้างออกมาแล้วนะคะ น่าจะใสมากเลยนะคะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่สวยที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ